เรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน ตอน หลวงปู่เทพโลกอุดรมาช่วยชีวิต สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการเรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน หากท่านชอบเรื่องเล่าแปลกๆมหัศจรรย์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับ ขอท่านได้โปรดกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อทางรายการของเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจตอนใหม่ๆออกสู่ระบบของ YouTube เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมเรื่องราวดีๆก่อนใครนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรายการของเราด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ครับท่านผู้ชม จริงๆแล้วว่าจะจบเรื่องของอภินิหารของหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วนะครับ แต่พอดีเราไปเจอประสบการณ์อภินิหารของหลวงปู่เทพโลกอุดรจากสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ที่ท่านมีความเคารพศรัทธาต่อองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรมาช้านาน และเธอต้องมาเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคบิดอย่างรุนแรงจนจวนเจียนจะต้องจบชีวิตลง แต่ในช่วงคับขันแห่งความเป็นความตายนั้น เธอได้พบกับประสบการณ์อัศจรรย์เกี่ยวกับหลวงปู่ และเธอก็ได้รอดตายขึ้นมาราวปาฏิหาริย์นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะได้รับชมรับฟังในรายละเอียดนั้นผู้จัดขออนุญาตออกตัวไว้ณที่นี้ก่อนว่า เรามีความเคารพในเอกสิทธิ์ทางความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ที่แต่ละคนแต่ละท่านนั้นล้วนมีวิจารณญาณเป็นของตนเองกันอยู่แล้วนะครับ จึงขอมาเล่าในแนวทางแห่งการแบ่งปันเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการเสริมสร้างคุณงามความดีในจิตใจของเรา ให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นในระดับต่างๆ และดำเนินต่อไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องจนถึงระดับความดีสูงสุดในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้นั่นก็คือ ภาวะแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์เป็นที่สุดนะครับ ผู้จัดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาฟังเรื่องราวประสบการณ์เฉียดตายของสุภาพสตรีท่านนี้กันนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในราวเดือนกุมภาพันธ์ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งในวันนั้นจู่ๆเธอก็ให้รู้สึกปวดท้องขึ้นมาซะเฉยๆ ในใจก็คิดว่าคงจะเป็นอาการของท้องเสียธรรมดาธรรมดาแบบที่พวกเราเป็นกันบ่อยๆนะครับ อย่างผู้จัดรายการเองเราก็เป็นบ่อยเหมือนกัน ยิ่งในหน้าร้อนนี่อาหารต่างๆก็จะบูดเน่าหรือว่าเสียได้ไวมากเลยนะครับ หรือบางครั้งแม้อาหารจะไม่มีลักษณะของบูดหรือเน่าเสียให้เราได้รับรู้นะครับ แต่ในบางครั้งบางทีกระบวนการในการปรุงอาหารของร้านค้านั้นก็อาจจะไม่สะอาดเพียงพอ ก็อาจจะทำให้เราท้องเสียได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้เราทุกคนก็มักจะหายามารับประทานกันนะครับ หลักใหญ่ๆก็ได้แก่ ยาฆ่าเชื้อในกระเพาะอาหารแล้วก็ทิ้งช่วงไว้สักพักหนึ่งประมาณสัก สามสิบ นาที จากนั้นเราจึงทานตามด้วยผงถ่านคาร์บอนแบบแคปซูลกันนะครับ เพื่อดักจับของเสียที่มันตกค้างอยู่ในกระเพาะอยู่ และหมั่นทานน้ำละลายผงเกลือแร่เพื่อป้องกันอาการช็อกจากสภาวะขาดน้ำและเกลือแร่ในร่างกายของเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีเชื้อบิดรุนแรงแบบเจ้าของเรื่องนี้แล้วนะครับ แป๊บเดียวก็คงจะต้องหาย แต่ในเคสนี้เธอคิดว่าคงจะท้องเสียธรรมดาธรรมดาไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับ ก็เลยทานยาแก้ท้องเสียเข้าไป คิดว่าสักพักหนึ่งอาการก็น่าจะดีขึ้น แต่ปรากฏว่าการกลับไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่านอกจากจะไม่หายแล้วเธอกลับถ่ายท้องอย่างหนักขึ้นมากขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับ กลายเป็นบิดอย่างรุนแรงอีกด้วย เธอก็เลยงดอาหารทุกชนิดและกะว่าจะไปโรงพยาบาลก็พอดีติดช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ตรงประเด็นนี้ผู้จัดรายการขอแทรกเป็นความรู้ไว้นิดนึงนะครับ ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับโรงพยาบาลมีแผนกฉุกเฉิน และก็มีแพทย์เวรประจำคลินิกอยู่ทุกแห่งนะครับ ดังนั้นหากใครที่ประสบเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวนี้นะครับ ก็สามารถไปขอรับการรักษาได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปรอวันทำการนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันการเอานะครับ คงจะไม่โชคดีแบบสุภาพสตรีท่านนี้เป็นแน่แท้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้พอติดเสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่ได้ไปโรงพยาบาลจนกระทั่งถึงวันที่สามของอาการป่วย ก็เริ่มมีอาการรุนแรงขึ้น เธอจำได้ว่าในวันนั้นนะครับ ก็ตรงกับวันพระใหญ่ หลังจากที่เธอได้สมาทานพระอุโบสถศีลแล้วก็ใช้ชีวิตไปตามปกติธรรมดานี่แหละครับ แต่อาการถ่ายท้องเธอนอกจากจะไม่หยุดแล้วนะครับ ก็ยังมีอาการเพิ่มขึ้นมาอีก ก็คืออาการปวดท้องอย่างรุนแรงเอามากๆจนน้ำตาไหล พร้อมกับของเสียที่ขับถ่ายออกมานั้นก็มีลักษณะเป็นมูกปนเลือดด้วยนะครับ ในวันรุ่งขึ้นเธอก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาล แล้วก็หลังจากที่ผ่านการตรวจ แล้วนะครับ หลังจากที่ผ่านการตรวจรักษาแล้วคุณหมอก็จัดยาให้กลับมารับประทานต่อที่บ้าน พอกินยาไปแล้วดูคล้ายกับว่าอาการก็น่าจะดีขึ้นนะครับ แต่พอถึงเวลากลางคืนก็ยังมีอาการถ่ายท้องอยู่จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเรี่ยวแรงที่มีอยู่นั้น ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมด พอถึงวันรุ่งขึ้นลูกสาวที่ออกเวรพยาบาลมาก็รีบมาดูแลด้วยการให้น้ำเกลือแล้วก็ฉีดยาให้ทั้งหมดสามเข็มด้วยกัน แล้วก็มีการจัดอาหารเป็นข้าวต้มเหยาะด้วยเกลือกับน้ำส้มคั้นไว้ให้รับประทาน ซึ่งช่วงนั้นนะครับที่อยู่ในความดูแลของลูกสาวเนี่ยก็ยังไม่มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนักนะครับ จนเวลาผ่านไปอีกสองวันนะครับ ด้วยเห็นว่าไม่มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้ว ลูกสาวของเธอก็เลยเตรียมตัวที่จะกลับไปทำงานตามปกตินะครับ แต่ก็ก่อนไปก็ไม่ลืมนะครับที่จะละลายน้ำเกลือแร่จากโรงพยาบาลเตรียมไว้ให้พร้อมกับขอเจาะเลือดไปตรวจด้วย เหตุการณ์ก็ดำเนินไปอย่างปกติจนมาถึงช่วงเวลาสำคัญ ที่เกิดเรื่องราวของเหตุการณ์ผ่านความเป็นความตายของเธอในตอนค่ำของคืนวันนั้นนั่นเองนะครับ เธอเล่าต่อไปว่าในคืนนั้นพอถึงเวลาเข้านอนก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาไปตามปกติเหมือนดังเช่นที่เคยปฏิบัติในทุกๆวันนั่นแหละนะครับจากนั้นก็เลยนอนภาวนาไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็ให้รู้สึกผิดปกติตรงที่หัวใจที่มันรู้สึกว่ามันเต้นแผ่วลงแผ่วลงไปทุกที มีความรู้สึกเหมือนใจจะขาดลงไปขาดลงไปพร้อมกับอาการเจ็บระบมตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดทั่วทั้งร่างกายเลยนะครับ ไม่ว่าจะพยายามตะแคงร่างกายไปทางด้านไหนก็ยังเจ็บอยู่นั่นเองนะครับพอนอนแล้วก็รู้สึกเจ็บ พอนอนแล้วเจ็บก็เลยเปลี่ยนอิริยาบถกลับมาเป็นการนั่งพิงหมอนแต่ก็ยังไม่วายเจ็บอยู่อย่างนั้นสรุปแล้วก็คือไม่ว่าจะนั่งก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้นะครับให้รู้สึกกระสับกระส่ายทุกข์ทรมานซะเหลือเกินแต่ในใจอดแปลกใจไม่ได้ว่าเอ๊ะ ท้องของเรานั้นก็หยุดถ่ายแล้วนี่นะแต่ทำไมจึงมีอาการแปลกแบบนี้แทรกขึ้นมาอีก แล้วก็เลยนึกถึงคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยที่แต่ก่อนนั้นนะครับเคยเล่าให้คุณแม่ของเธอฟังว่า ลักษณะอาการแบบนี้เป็นอาการของคนที่ใกล้จะตาย เธอก็เลยอดที่จะนำมาเทียบเคียงกับตัวเองไม่ได้นะครับพอเข้าใจดังนี้แล้วด้วยความเกรงว่าลูกๆหลานๆจะตกใจก็เลยไม่กล้าที่จะบอกลูกตรงๆว่าตัวเองจะตาย นะคงได้แต่เลี่ยงๆบอกไปในทำนองสั่งเสียไกลๆว่า มีของสำคัญอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเท่านั้นพอบอกเสร็จนะครับทันใดนั้นลมหายใจมันก็กระตุกวาบขึ้นมาเลยครับเธอก็เลยคิดไปว่าถ้าครั้งนี้จะต้องตายก็คงตายแน่ๆนะครับไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงอะไรได้แล้ว ตายก็ตายเป็นไงก็เป็นกันทำนองนั้นนะครับแล้วเธอก็เลยนอนตะแคงขวางอเข่าหน่อยๆพร้อมกับภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังไปเรื่อยๆโดยไม่ได้คิดเสียดายชีวิตหรือนึกคิดไปถึงบุคคลใดๆเลยแม้แต่หลวงปู่ก็ตามนะครับเธอก็ยังคงตั้งสติภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังอยู่อย่างนั้น จนเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับก็ปรากฏเหตุการณ์ดังที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับซึ่งเธอเองก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการหลับไปแล้วฝันไปหรือว่าตายไปแล้วจึงไปพบกับเหตุการณ์ดังกล่าว ท่านผู้ชมผู้ฟังคิดว่าอย่างไรกันครับพอดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะครับนั่นก็คือเธอผู้นี้นะครับได้เห็นว่าตัวเองนั้นนะครับนุ่งขาวห่มขาวนั่งเข้าที่ภาวนาอยู่ในศาลาหลังใหญ่ที่มีความสวยงามคล้ายกับว่าลอยอยู่บนที่แห่งหนึ่งโดยมีหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่งอยู่บนเก้าอี้ท่ามกลางการห้อมล้อมของเหล่าผู้ถือศีลภาวนาที่นุ่งขาวห่มขาวอยู่เป็นจำนวนมากมายมหาศาล แต่ก็อดแปลกใจนิดๆไม่ได้ว่าเอ๊ะ ทำไมจึงไม่เห็นบุคคลที่ตนเองเคยรู้จักมักจีกันมาก่อนบ้างเลย พอนั่งภาวนาไปได้สักพักใหญ่ๆ ก็ได้ยินเสียงของคุณป้าท่านหนึ่งที่นั่งภาวนาอยู่ข้างหน้าเยื้องไปทางซ้ายนิดๆนะครับพูดออกมาว่า อีกสักครู่หลวงปู่จะพาไปให้เห็นพระพุทธเจ้าพอขาดคำก็มีความรู้สึกว่าร่างกายของตนเองนั้นเลื่อนขึ้นไปข้างหน้าได้เองโดยอัตโนมัติจนใกล้กับคุณป้าแล้วก็ใกล้กับหลวงปู่เทพโลกอุดรด้วย ผ่านไปครู่หนึ่งก็ปรากฏแสงสว่างจ้าสว่างไสวไปทั่วทั้งศาลา ท่ามกลางแสงสว่างไสวนั้นปรากฏองค์สมเด็จพระบรมครูพระบรมศาสดาเจ้าประทับนั่งลอยเด่นอยู่ในนั้น มีรัศมีสว่างสุขใส สวยงาม จนไม่สามารถที่จะบรรยายออกมาได้ พร้อมกันนั้นเธอก็มีความรู้สึกว่าตนเองนั้นได้สั่งให้กายทิพย์ของตนเองนั้นเข้าไปกราบพระบรมครูพระบรมศาสดา จากนั้นเธอก็ได้เห็นว่ากายทิพย์ของเธอนั้นนั่นแหละนะครับก้มลงกราบพระบรมศาสดา พอกราบเสร็จ หูของเธอก็ได้ยินเสียงคนพูดจากันดังระเบงเซ็งแซ่ไปหมด จิตของเธอก็เลยถอดขึ้นมาจากสมาธิ ในความรู้สึกในขณะนั้นรู้สึกว่าตนเองได้ลืมตาขึ้นและก้มลงกราบหลวงปู่ที่ท่านนั่งยิ้มให้อย่างมีเมตตา พอกราบหลวงปู่เสร็จ เงยหน้าขึ้นก็เห็นว่าเป็นเวลาตีสี่ของวันใหม่ รู้สึกว่าจิตใจเบาสบาย มีความปิติอิ่มเอิบในจิตใจที่ได้เห็นรอยยิ้มอย่างมีเมตตาของหลวงปู่ ความทุกข์ความทรมานที่เจ็บไข้อยู่ทั้งหลายก็อันตรธานหายไปหมดสิ้น ก็เลยบอกกับลูกๆของเธอว่า เธอรอดตายแล้วเพราะหลวงปู่ได้มาโปรดนั่นเอง ลูกสาวคนที่ได้รับการบอกสั่งเสียจากเธอในตอนหัวค่ำคนนั้น ก็เลยเล่าความรู้สึกว่าตนเองนั้นรู้สึกตกใจในคำพูดในทำนองสั่งเสียของเธอผู้เป็นแม่เป็นอย่างยิ่ง เธอผู้เป็นแม่ก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ลูกๆฟัง ซึ่งลูกของเธอคนที่เป็นพยาบาลก็เห็นคล้อยตามกับที่เธอผู้เป็นแม่เล่ามาทุกประการนั่นแหละ เนื่องจากเห็นสภาวะวิกฤตของอาการป่วยของคุณแม่ที่ผ่านมาแล้วนั่นเอง นะครับ จากนั้นพอตกค่ำเธอก็เลยจุดธูปกลางแจ้ง กล่าวขอบพระคุณในเมตตาของหลวงปู่ที่มาช่วยให้เธอได้รอดชีวิต พร้อมกับอธิษฐานขอให้หลวงปู่นั้นได้โปรดเมตตาชี้แนะข้อบกพร่องในการปฏิบัติของเธอด้วย จากนั้นเธอก็เข้านอนตามปกติจนหลับและฝันไปว่าเธอได้ไปซื้อกบตายจากตลาด เพื่อจะมาทำอาหารรับประทานกัน แต่พอกลับมาถึงบ้านเธอก็ต้องตกใจกับกบตัวขนาดใหญ่มหึมา ลายทางสีน้ำตาลเข้มสลับเหลือง หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมาก เธอก็เลยเลิกคิดที่จะนำกบนั้นมาทำเป็นอาหาร แล้วก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา จึงมานั่งทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมด พิจารณาทบทวนกลับไปกลับมาจึงได้เข้าใจในทันทีว่าหลวงปู่ท่านคงมาบอกเป็นในๆว่าให้เลิกกินกบนั่นเอง เธอก็เลยเลิกกินเนื้อกบตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และทุกคืนก่อนนอนเธอไม่ลืมที่จะตั้งจิตกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงจิตวิญญาณของพวกกบเหล่านั้น เป็นประจำด้วยนะครับ ครับ เรื่องการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะครับ บางทีเราอาจนึกไม่ถึงสิ่งบกพร่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นรายละเอียดของเรา อาจจะทำให้การภาวนาของเรานั้นไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร เราทั้งหลายผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมมุ่งตรงสู่ความหลุดพ้นนั้น พึงหมั่นสำรวจตรวจตาข้อปฏิบัติใดๆที่ขัดต่อการปฏิบัติก็พึงละ หรือว่างดเว้นเสียนะครับ ส่วนข้อปฏิบัติใดที่เอื้อ หรือเกื้อกูลต่อการปฏิบัติก็ขอให้เร่งเจริญกันให้มากๆนะครับ จะได้ทำให้การภาวนาของเรานั้นก้าวหน้าเร็วขึ้น เราก็จะได้พ้นทุกข์กันในเวลาที่ไม่เนิ่นช้านะครับ บัดนี้เวลาของทางรายการก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ทางรายการขอกราบลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นกรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด โอกาสในการรับชมเรื่องราวตอนใหม่ๆของทางรายการของเราก่อนใคร นะครับ ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข มีโชค มีลาภ มีชัยนะครับ สวัสดีครับ